โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 1ตรงนะครับบอลสวีเดนแต่ว่าเป็นเพย์ออฟหนีตกชั้น เล่นเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับยูไนเต็ดนอร์ดิกรองแชมป์จากดิวิชั่น1จะเปิดบ้านเจอกับออร์ไกลอันดับ 14 จากซูเปอร์เรดทานนะครับยูไนเต็ดนอร์ดิกเปิดบ้านชนะซีเวียมา 2-0 ในเกมล่าสุดนะครับ มีตัวหลักๆ คือมามาดูบ้า กิยาบี้ แนวรับชาวกินีนะครับด้านกลางอาม่าเอมิโนวิช กาเบรียลอัปเดนกัปตันทีมครับ ข้างหน้าก็เซอร์โกชาร์ปนะครับ เจอกับออไกลเกมล่าสุดบุกไปชนะแลนสโกนามา 2-1 นะครับ ลุยส์โอเกนดากุนซือก็มีผู้เล่นการหลักอย่างเควินโฮเมน ซากรอับราฮัมนะครับ ดานิเอลพาวสันกองหน้าเป็นนิคัสบารอกนะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อน ก่อนเกมเนี่ยเขายกออกไกลบุกมาเป็นต่อเล็กน้อย อย่างที่บอกไปครับบอลระบบเย่าเยือนนะครับ แถมฟอร์มของยูไนเต็ดนอร์ดิกนี่ชนะมา 8 เกมติดด้วยนะครับ ดูแล้วเนี่ยในมุมออกไกลพี่เจตมองว่าไม่ถึงขนาดต้องบุกชนะครับ เอาผลเสมอกลับออกไปได้แล้วค่อยไปทุบในบ้าน ดังนั้นบุกมาเป็นต่อแบบนี้ซื้อ 2 มุมเชียร์ไปที่ยูไนเต็ดนอร์ดิกเจ้าถิ่นนะครับ จะปิดประตูแพ้ครับ ไม่เสมอก็ชนะให้เชียร์ยูไนเต็ดนอร์ดิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย